สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 614 ครึ่งหนึ่งของกิจการห้างร้านอันใดในเมืองไท่ผิงนั้นล้วนอยู่ในความครอบครองของตระกูลโจว ส่วนอีกครึ่งหนึ่งนั้นถูกครอบครองโดยขุมพลังชั้นหนึ่งอื่นๆมากมายซึ่งนิกายเจิ้งอู่เองก็เป็นหนึ่งในนั้น และตอนนี้เขตที่พักของนิกายเจิ้งอู่สาขาประจำเมืองไท่ผิงเรียกว่าไม่เงียบสงบอย่างที่เคย เพราะทันทีที่ร่างสองร่างถูกนำมาส่งบรรยากาศในเขตที่พักถึงกับเดือดพล่านขึ้นมาทันใด ผู้ใดมันกล้าลงมือ ชายวัยกลางคนร่างสูงและดูแข็งแกร่งมองไปยังศพเบื้องหน้าลูกตาของมันส่องแสงเย็นเยือกออกมาวูบวาบกล่าวถามเสียงเข้ม ประมุขน้อยข้ามาจากจัตุรัสประมูลของตระกูลโจ น้องชายท่านกับอาวุโสผู้ติดตามถูกสังหารด้วยฝีมือของลูกค้าสองคนที่จัตุรัสประมูลของเรา คนที่นำศพทั้งสองมาส่งเมื่อถูกสายตาเย็นชาของชายเบื้องหน้าจับจ้องมาก็เร่งกล่าวตอบออกไปทันที จากวาจาของมันสามารถรับทราบได้ชัดเจน ว่าชายวัยกลางคนท่าทางแข็งแกร่งผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากอูเจี้ยนนายน้อยคนโต อีกทั้งยังเป็นประมุขคนต่อไปของนิกายเจิ้งอู่ ขณะเดียวกันมันก็ยังเป็นพี่ชายแท้ๆของอูเจียอีกด้วย กล้าฆ่าน้องข้ากับอาวุโสของนิกายเจิ้งอู่ข้าอูเจี้ยนจะให้มันชดใช้อย่างสาสม ทันใดนั้นลูกตาของอูเจี้ยนก็ฉายแสงอำมหิตกลิ่นอายพลังอันเกรี้ยวกราดทั้งจิตสังหารยังปะทุออกมาหนาแน่นท่าทางปานพร้อมจะกลืนกินเลือดเนื้อผู้คน น้องพี่ข้าจะเอาหัวของผู้ที่กล้าสังหารเจ้ากลับมาเซ่นไว้หน้าป้ายวิญญาณของเจ้า ต่อมาอูเจี้ยนก็มองไปยังศพบนพื้นด้วยสายตาแดงก่ำกล่าวคำออกมาเสียงเข้มชัดถ้อยชัดคำณ จัตุรัสประมูลสกุลโจ เพียงเวลาแค่ไม่นานก็มีสิ่งของถูกประมูลไปแล้ว5รายการอย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นไม่ได้มีประโยชน์อะไรในสายตาต้วนหลิงเทียนเลย กระทั่งมีของ3อย่างที่เรียกได้ว่าเป็นขยะในสายตาต้วนหลิงเทียนด้วยซ้ำ ต่อไปเป็นรายการประมูลรายการที่6ของจัตุรัสประมูลสกุลโจเรามันคือวัตถุดิบหาได้ยากยิ่งชนิดหนึ่งจากบันทึกโบราณดูเหมือนว่าของสิ่งนี้จะเรียกว่าเงินลี้ลับ บนเวทีประมูลตอนนี้โจจีกล่าวอธิบายรายการประมูลออกมาก่อนที่จะผายมือให้ทุกผู้คนเห็นวัตถุชิ้นหนึ่งบนพานมันเป็นวัตถุทรงกลมขนาดใหญ่เท่ากำปั้นผู้ใหญ่ผิวสัมผัสและดูครุขระตะปุ่มตะป่ำน่าเกลียดนัก เงินลี้ลับ สิ้นคำโจจีต้วนหลิงเทียนที่นั่งหลับตาอยู่ถึงกับลืมตาขึ้นมาด้วยความตกใจทันที ยังชักสายตาร้อนแรงไปจับจ้องมองวัตถุทรงกลมบนพานที่โจจีถืออยู่เขม็ง ในที่สุดก็มีบางอย่างที่เขาสนใจโผล่มาเสียที ยิ่งไปกว่านั้นของสิ่งนี้ยังมีความสำคัญสำหรับเขาไม่น้อย เงินลี้ลับมันคือสิ่งใดกัน นั่นสิผู้เฒ่าโจจียังมิรีบอธิบายให้พวกเราฟังเล่าว่ามันเอาไว้ใช้กระทำสิ่งใดแล้วมีประโยชน์อันใดบ้าง ตอนนี้หลายคนก็เริ่มกล่าวคำเร่งเร้าโจจีให้อธิบายความสามารถของวัตถุดิบดังกล่าว โจจีเห็นดังกล่าวก็แย้มยิ้มออกมาค่อยกล่าวเงินลี้ลับนั้นเป็นวัตถุดิบสำหรับจารึกอาคมที่หาได้ยากยิ่งนัก ความสามารถของมัน ทำให้เราสามารถควบคุมสั่งการหุ่นเชิดที่เกิดจากข่ายอาคมได้ จากที่พวกท่านรับทราบมาคงรู้ดีว่าหุ่นเชิดที่เกิดขึ้นจากข่ายอาคมหรือค่ายกลอันใด พวกเรามิอาจควบคุมมันได้เต็มที่ พวกมันทำได้แค่คำสั่งง่ายๆอีกทั้งยังมิเชื่อฟังคำสั่งเพิ่มเติมไม่ว่าจากใครหรือกระทั่งตัวผู้จารึกอาคมเอง เรียกว่ามันไร้สติปัญญาอันใดมิต่างหุ่นกระบอกโง่งม กระทำได้แค่คำสั่งที่สลักไว้ในอาคมจากผู้จารึกอาคมที่กำกับไว้แต่แรกเท่านั้น โจจีกล่าวถึงจุดนี้ก็หยุดไปครู่หนึ่งค่อยกล่าวสืบต่อหากทว่าเมื่อพวกท่านมีเงินลี้ลับชิ้นนี้เรื่องราวย่อมต่างออกไปแล้ว เพราะหากท่านผสานเงินลี้ลับนี้ลงไปกับหุ่นเชิดของท่าน นั่นจะทำให้ท่านสามารถควบคุมบังคับมันได้โดยตรง โอ้ สิ้นคำโจจีผู้คนก็ฮือฮากันไม่น้อย ข้าสามารถควบคุมหุ่นเชิดข้าได้ตามใจนึกหากมีเงินลี้ลับนี่งั้นหรือ ลูกตาหลายคนส่องสว่างขึ้นมา ช้าก่อนหากหุ่นเชิดที่ว่ามีเงินลี้ลับนี่ผสานลงไปตอนสร้างแล้วเราสามารถควบคุมบังคับมันได้แต่เพียงผู้เดียวหรือไม่หรือผู้อื่นก็สามารถควบคุมบังคับมันได้ด้วยหากผู้อื่นควบคุมบังคับมันได้นี่มิใช่ไร้ประโยชน์หรอกหรือ ไม่นานก็มีบางคนกล่าวถึงจุดที่กังวลออกมา นั่นสิหากผู้อื่นสามารถควบคุมได้ด้วย เช่นนั้นมิใช่เป็นการตัดชุดวิวาให้ผู้อื่นหรือไร หลายคนที่เห็นด้วยกล่าวเสริมออกมา พริบตาข้อสงสัยนี้ก็เริ่มแพร่กระจายไปทั่วจัตุรัสประมูลของสกุลโจกระทั่งสุดท้ายทั้งหมดก็แทบจะกล่าวเป็นเสียงเดียวกันโจจีเองก็ได้ยินทั้งหมดชัดเจน เรื่องนี้ขอให้ท่านทั้งหลายอย่าได้กังวลไปเงินลี้ลับนี้จำต้องใช้อาคมบางชุดจารึกกำกับเอาไว้และมีแต่เพียงผู้ที่จารึกอาคมดังกล่าวรวมถึงผู้ที่ถูกผู้จารึกอาคมแต่งตั้งเท่านั้นถึงจะควบคุมบังคับหุ่นเชิดได้ เมื่อต้องเผชิญหน้ากับข้อซักถามอันเป็นเรื่องที่ทั้งหมดกังวลโจจีเพียงกล่าวอีบายออกมาพร้อมรอยยิ้ม พอได้ยินคำกล่าวนี้ของโจจีผู้คนที่กังวลทั้งหลายค่อยคลายกังวลทันทีหากเป็นเช่นนั้นจริงเงินลี้ลับนี้ก็นับว่าประเสริฐมิใช่น้อยเอาละหากมันมีราคาแพงมากมายอะไรข้าจักประมูลเอาไว้เล่นก็แล้วกัน งานประมูลใหญ่สกุลโจนี้ย่อมมีผู้จารึกอาคมมาเข้าร่วมไม่น้อยทั้งหลายมองไปยังเงินลี้ลับบนพานที่โจจีถือตาเป็นมัน เรียกว่าลูกตาของพวกมันแทบจะยิงลำแสงความร้อนออกมาได้ หากไม่ใช่เพราะพวกมันมั่นใจว่าไม่อาจแย่งชิงเงินลี้ลับนี้ได้เกรงว่าพวกมันคงบุกขึ้นเวทีไปแย่งชิงมาแล้ว เพราะเงินลี้ลับนี้แทบจะกล่าวได้ว่าเป็นสมบัติล้ำค่าของผู้จารึกอาคมจริงๆถึงแม้ว่าหุ่นเชิดที่พวกมันสร้างอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งทรงพลังเท่าพวกมัน แต่พอคิดถึงเรื่องที่ยามพวกมันไปไหนมาไหน และมีหุ่นเชิดคอยเดินติดตามเพื่ออำนวยความสะดวกเรื่องราวทั้งหลายให้พวกมันไม่ต่างใดจากทาสผู้ซื่อสัตย์ใจของพวกมันก็อดรู้สึกคึกคักอักโขขึ้นมาเสียไม่ได้ และเช่นเดียวกับพวกมันต้วนหลิงเทียนเองก็มีความสนใจในเงินลี้ลับที่ว่าไม่ใช่น้อย ด้วยมีเงินลี้ลับชิ้นนี้ข่ายอาคมที่ข้าได้มาจากตำหนักฉิงฟงก่อนหน้าก็สามารถเอามาใช้งานจริงได้ ใจของต้วนหลิงเทียนย้อนนึกไปถึงวันนั้นวันที่เขาได้พบหุ่นเชิดอันร้ายกาจในตำหนักฉิงฟง หุ่นเชิดอันร้ายกาจที่ว่ามันคือหุ่นเชิดไม้ตัวเขื่องที่ถือกำเนิดขึ้นมาจากรวบรวมเศษไม้ทั้งหลายมาผสานกันจนกลับกลายเป็นหุ่นเชิดที่ทรงพลังอำนาจ ในตอนแรกด้วยความสนใจความพิสดารของมันต้วนหลิงเทียนจึงเก็บแก่นกลางของมันที่มีอาคมจารึกมากมายร้อยเรียงเป็นข่ายอาคมกลับมาด้วย ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็บังเกิดความคิดอยากประยุกต์ใช้ความพิสดารของข่ายอาคมดังกล่าวเข้ากับค่ายกลมนุษย์ โดยหวังว่าจะสามารถใช้จำนวนเข้าว่าเพื่อเอาชนะผู้เข้มแข็งได้ อนิจจาภาพฝันสวยหรูแต่ความเป็นจริงช่างโหดร้ายนัก ค่ายกลมนุษย์ที่เขาคิดว่าสามารถรวบรวมพลังยุทธของผู้คนได้กลับต้องล้มเหลว เพราะไม่เพียงผู้คนจะไม่อาจรับพลังมหาศาลไหวกระทั่งพลังงานต้นกำเนิดที่ออกจากร่างมนุษย์ยังไม่บริสุทธิ์พอที่จะทำให้ข่ายอาคมที่ว่าผสานควบรวมได้ มีเพียงวัตถุที่รองรับพลังงานมหาศาลได้ไหวและพลังงานต้นกำเนิดบริสุทธิ์ที่มาจากหินต้นกำเนิดเท่านั้นถึงจะทำให้ข่ายอาคมรวมผสานมีผลและนำมาใช้งานจริงได้ และในการก่อนต้วนหลิงเทียนก็ได้ทดลองสร้างหุ่นเชิดที่ว่าขึ้นมาจำนวนมาก และสามารถผสานพลังของหุ่นเชิดชุดนั้นให้กลายเป็นหุ่นเชิดตัวเขื่องที่ทรงพลังด้วยอาคมรวมผสานได้สำเร็จ อนิจจาน่าเสียดายนักพลังของหุ่นเชิดที่ว่าแม้แข็งแกร่งตามคาดแต่เขากลับไม่อาจสั่งการหรือควบคุมมันด้วยคำสั่งซับซ้อนอะไรได้ ด้วยเหตุนั้นเขาจึงล่มความคิดสร้างค่ายกลหุ่นเชิดขึ้นมา บางทีมีเพียงใช้เงินลี้ลับนี่สุดยอดหุ่นเชิดจากข่ายอาคมรวมผสานของข้าถึงจะถือกำเนิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ต้วนหลิงเทียนหรือความคิดในอดีตขึ้นมาอีกครั้ง ในตอนนั้นเขาเองก็ได้ลองค้นในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดดูและพบว่าหากรวมผสานเงินลี้ลับเข้ากับหุ่นเชิดแม้เพียงเล็กน้อย เขาก็จะสามารถใช้อาคมจารึกที่เหมาะสมควบคุมบังคับใช้งานมันได้ตามใจ อาคมจารึกประเภทควบคุมสั่งการนั้นไม่ใช่อาคมที่ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายผู้จารึกอาคมระดับสูงๆเข้าหน่อยของทวีปเมคาล่องล้วนรู้จักกันดี อย่างไรก็ตามอาคมควบคุมนั้นง่ายจารึกแต่เงินลี้ลับนั้นยากที่จะได้รับมา เพราะอย่างน้อยๆตลอด2ช่วงชีวิตของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดก็ไม่เคยพบเงินลี้ลับที่ว่านี่เลย ไม่คิดเลยว่าสิ่งที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดไม่เคยพบผ่านตลอด2ช่วงชีวิตจะมาปรากฏตรงหน้าของข้าแบบนี้ดูเหมือนการมาเมืองไท่ผิงครั้งนี้ไม่สูญเปล่าแล้วจริงๆต้วนหลิงเทียนมองเงินลี้ลับที่โจจีถืออยู่ด้วยสายตาคมกล้าเงินลี้ลับนี้ต้องเป็นของข้า กล่าวได้ว่าผู้จารึกอาคมทั้งหลายนั้นเพียงหวังความสะดวกสบายและอวดโอจากหุ่นเชิดที่เป็นดั่งทาสจากเงินลี้ลับนี้เท่านั้น ทว่าที่ต้วนหลิงเทียนนั้นกลับต้องการมันเพื่อสร้างหุ่นเชิดอันแข็งแกร่งและทรงพลัง ถึงแม้ว่าหุ่นเชิดทั่วไปจะถูกขับเคลื่อนด้วยหินต้นกำเนิดระดับสุดยอดอันเป็นหินต้นกำเนิดที่อยู่เหนือหินต้นกำเนิดระดับสูง ทว่าพลังอำนาจที่หุ่นเชิดจะปลดปล่อยออกมาได้ยังมีจำกัดเต็มที่ก็ทัดเทียมกับจอมยุทธผันแปรธรรมชาติทั่วๆไปเท่านั้น ทว่าด้วยพลังของข่ายอาคมรวมผสานที่ต้วนหลิงเทียนได้จากขุมทรัพย์ลับจักรพรรดิของจักรพรรดิฉิงฟงหุ่นเชิดของเขาจะรวมผสานพลังอำนาจจากชุดหุ่นเชิดที่เขาสร้างก่อเกิดเป็นหุ่นเชิดที่แข็งแกร่งขึ้นมาได้ กระทั่งหุ่นเชิดที่มีด่านพลังขอบเขตราชันก็ไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปหากประยุกต์เข้ากับข่ายอาคมรวมผสานดังกล่าว แถมตอนนั้นข้าจะใส่ความลึกล้ำให้มันด้วยไม่เพียงแต่จะมีพลังงานต้นกำเนิดขอบเขตราชันมันยังใช้ความลึกล้ำได้ไม่ต่างอะไรจากหุ่นเชิดมนุษย์ขอบเขตพลังราชัน เมื่อนึกถึงเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนอดคึกคักขึ้นมาเสียไม่ได้ ถึงแม้ว่าเรื่องที่เขาคิดจะเป็นปัญหาใหญ่หลวงสำหรับผู้จารึกอาคม 99% ของทวีปเมคาล่องเพราะยากนักที่จะมีใครคิดค้นวิธีที่สามารถผสานความลึกล้ำลงในหุ่นเชิดเพื่อให้หุ่นเชิดใช้งานมันได้ อย่างไรก็ตามสำหรับต้วนหลิงเทียนที่มีความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดเรื่องนี้ไม่นับว่าเป็นปัญหาอะไร ตอนนี้ข้ามีเศษความลึกล้ำที่ไม่ได้ใช้หลายชิ้น เช่นนั้นคิดสร้างหุ่นเชิดที่ไร้กาจเท่าราชันยุทธระดับกลางๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้วว่าแต่จะอะไรยังไงสิ่งแรกที่ต้องทำคือประมูลเอาเงินลี้ลับนี่มาให้ได้ก่อน ลูกตาต้วนหลิงเทียนยิ่งมายิ่งเต็มไปด้วยความปรารถนาจนบัดนี้เขายังมองเงินลี้ลับในมือโจจีไม่วางตา เพราะถ้าไม่มีเงินลี้ลับนั่น ต่อให้เขาสร้างหุ่นเชิดที่ทรงพลังอำนาจขนาดไหนขึ้นมามันก็แค่หุ่นเชิดโง่ๆที่ไม่อาจรับคำสั่งเขาได้อย่างสมบูรณ์ ยามนี้พวกท่านทั้งหลายคงตระหนักได้แล้ว ว่าหากพวกท่านมีหุ่นเชิดที่คอยติดตามและสามารถกระทำตามคำสั่งของพวกท่านได้ดั่งใจนึกผู้อื่นจะมองท่านอย่างไรยังไม่ให้ผู้คนอิจฉาตาร้อนได้หรือเกรงว่าต่อไปพวกท่านต้องเดินอย่างระวังไม่ให้สายตาอิจฉาทิ่มแทงแล้ว โจจีที่หยิบเงินลี้ลับขึ้นมาลูบในมือเบาๆยังกล่าวกระตุ้นความอยากให้ผู้คนอีกไม่น้อยชักนำให้ทั้งหลายนึกภาพตามจนอดไม่ได้ที่จะเหม่อลอยฝันหวาน บิดาต้องเอาเงินลี้ลับนี้มาให้ได้ เฮ้อจะบิดาหรือท่านปู่ ก็ต้องดูว่าผู้ใดมีหินต้นกำเนิดมากกว่ากัน ข้านายน้อยผู้นี้แม้จะมีหลายสิ่งที่ขาด แต่ที่ไม่เคยขาดคือหินต้นกำเนิด พวกท่านอยากแข่งขันกับข้าก็มัดรวมกันมาเถอะ เรียกว่าทีท่าวาจาของโจจีนั้นกระตุ้นความอยากได้อยากมีของผู้คนจนถึงขีดสุดพริบตาผู้คนก็เริ่มถกเถียงกันแล้ว ถึงแม้จะมีเสียงกล่าวมากมายที่เผยความต้องการเงินลี้ลับ แต่ต้วนหลิงเทียนก็ไม่แยแสแม้แต่น้อย ไม่ต้องกล่าวถึงเรื่องที่เขาจะครอบครองความมั่งคั่งทั้งหมดของนิกายหยินหยางด้วยซ้ำลำพังแค่ทรัพย์สมบัติของพวกสี่คนโฉดแห่งเหอหนานรวมถึงโฉดคลุมทองในแหวนมิติต้วนหลิงเทียนก็มีหินต้นกำเนิดระดับสูงกองเท่าภูเขาแล้ว ยิ่งเขาขึ้นแท่นตำแหน่งประมุขนิกายลิกังเถียนรับความมั่งคั่งทั้งหมดของนิกายหยินหยางแต่เดิมมาครอบครองหินต้นกำเนิดระดับสูงก็เรียกว่าไม่ขาดมือเขาเลยกระทั่งยังมีให้ใช้เล่นนับแสนแสนโดยไม่เสียดาย นอกจากนี้เขายังมีสายแร่หินต้นกำเนิดระดับสุดยอดไว้ในครอบครองเช่นกัน หินต้นกำเนิดระดับสุดยอดนั้นแน่นอนว่าถูกผลิตขึ้นมาจากสายแร่หินต้นกำเนิดระดับสูงและถูกนิกายหยินหยางแต่เดิมควบคุมพอกลายเป็นนิกายหลิงเทียนถึงแม้พวกมันอาจจะไม่ได้มีมากมายอะไรแต่แน่นอนว่าทั้งหมดก็เป็นของเขา มูลค่าของหินต้นกำเนิดระดับสุดยอดนั้น1ก้อนสามารถเทียบได้กับหินต้นกำเนิดระดับสูง100ก้อน ด้วยความที่มีหินต้นกำเนิดมากมายในครอบครองต้วนหลิงเทียนจึงไม่ได้รู้สึกกดดันกับการประมูลแม้แต่น้อย เงินลี้ลับนี้จักเปิดด้วยราคา100หินต้นกำเนิดระดับสูง เริ่มว่าราคาได้ ไม่นานโจจีที่ถือเงินลี้ลับก็กล่าวประกาศเริ่มการประมูลออกมาทันที หินต้นกำเนิดระดับสูง100ก้อน สิ้นคำโจจีก็มีเสียงคนเปิดราคาตามกำหนดออกมาทันที200หินต้นกำเนิดระดับสูง ครู่ต่อมาก็มีเสียงคนตะโกนออกเรียกว่าเงินลี้ลับนี้มีผู้คนสนใจไม่น้อย300หินต้นกำเนิดระดับสูง400หลายต่อหลายคนยกมือกล่าวราคาออกเสียงดัง เพียงเวลาแค่สั้นๆราคาของเงินลี้ลับก็พุ่งไปกว่า 1,000 หินต้นกำเนิดระดับสูงแล้วอย่างไรก็ตามผู้ที่ตะโกนบอกราคาประมูลยังไม่ลดลงแม้แต่น้อย หินต้นกำเนิดระดับสูง 1,100 ก้อน หินต้นกำเนิดระดับสูง 1,200 ก้อน หินต้นกำเนิดระดับสูง 2,100 ก้อน หินต้นกำเนิดระดับสูง200 ก้อน เสียงเพิ่มราคาประมูลดังขึ้นไม่หยุดหากแต่มันเพิ่มขึ้นทีละ100หินต้นกำเนิดระดับสูงเท่านั้น ในตอนแรกมันก็ไม่เท่าไหร่หากแต่ยิ่งฟังต้วนหลิงเทียนยิ่งบังเกิดความรำคาญมากขึ้นเรื่อยๆ 10,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง สุดท้ายเมื่อผู้คนแข่งกันตะโกนจนราคาหินต้นกำเนิดระดับสูงแต่ถึง 3,400 ก้อนต้วนหลิงเทียนก็ไม่ไหวจะทนสืบไปตะโกนกล่าวออกไปทันที ถึงแม้เสียงของต้วนหลิงเทียนจะไม่ถือว่าดังมากมายอะไรแต่กลับกึกก้องจนได้ยินกันทั่วจัตุรัสประมูล 10,000 หินต้นกำเนิดระดับสูง เรียกว่าการเพิ่มราคาของต้วนหลิงเทียนครั้งนี้ดึงดูดความสนใจของทุกผู้คนทันทีต่างหันขวับมาตามต้นเสียงเร็วไว เป็นเขา ไม่นานทั้งหลายก็จดจำต้วนหลิงเทียนได้หากแต่หลายคนก็ไม่รู้เพราะเพิ่งมาจึงถามคนข้างๆทันที ก่อนหน้าสตรีข้างกายเขาลงมือสังหารนายน้อยนิกายเจิ้งอู่ในกระบี่เดียว อีกทั้งเขายังใช้หนึ่งนิ้วสังหารผู้อาวุโสของนิกายเจิ้งอู่ที่ติดตามมา จากปรากฏการสำแดงพลังของปฐมพลังฟ้าดินอาวุโสผู้นั้นต่ำๆก็เป็นราชันยุนขั้นที่5หรือ6ทว่าดาบที่ฟาดมาเต็มพลังของตัวตนเช่นนั้นกลับถูกหยุดไว้ด้วยหนึ่งดัชนีอย่างไร้เรื่องราวพลังฝีมือชายหนุ่มผู้นั้นอย่างน้อยๆก็ต้องบรรลุราชันขั้นที่7กระทั่งสูงกว่านั้น หลายคนเริ่มกล่าวกระวิบกระซาบออกมาเสียงเบาในแววตาที่ใช้มองต้วนหลิงเทียนยังฉาบไว้ด้วยความหวาดกลัว ครู่ต่อมาก็ไม่มีผู้ใดกล่าวเพิ่มราคาออกมาอีกเลย บางทีที่ไม่มีผู้ใดกล่าวเพิ่มราคานั้นไม่ใช่เพราะไม่อาจสู้ราคาที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาไหวแต่หวาดกลัวพลังฝีมือของต้วนหลิงเทียนเสียมากกว่า หลังจากที่โจจีเริ่มกล่าวทวนราคาจนครบ3 ครั้งต้วนหลิงเทียนก็ได้รับเงินลี้ลับมาในที่สุด สะบัดมือเบาๆเรียกหินต้นกำเนิดระดับสูงออกมา10,000 ก้อนก่อนที่จะใช้พลังไร้สภาพหอบหิ้วส่งไปให้โจจีที่เดินลงจากเวทีมาหาเขาทว่าโจจีเลือกที่จะส่งเงินลี้ลับให้เขากับมือด้านต้วนหลิงเทียนก็ไม่แม้แต่จะลุกขึ้นต้อนรับอีกฝ่าย ช่างหยิ่งยโสนัก หากพลังฝีมือของเจ้าสูงส่งจะหยิ่งก็มิมีผู้ใดว่าเจ้า หลายคนเห็นภาพนี้ก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจออกมา ขอแสดงความยินดีกับคุณชายด้วย หลังจากที่มอบเงินลี้ลับให้ต้วนหลิงเทียนแล้วโจจีก็กล่าวคำแสดงความยินดีค่อยยิ้มถามออกมาด้วยท่าทางอยากรู้คุณชายยามนี้พวกเราก็นับว่ารู้จักกันพอสมควรแล้วข้าขอรับทราบนามอันสูงส่งของคุณชายได้หรือไม่ เดี๋ยวเจ้าก็ได้รู้ ต้วนหลิงเทียนค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองไปยังฟ้าทิศทางหนึ่งก่อนที่จะกล่าวตอบออกมาอย่างไม่แยแส โจจีเห็นดังนั้นก็ได้แต่หันหลังเดินจากไปเพราะมันคิดว่าต้วนหลิงเทียนไม่เต็มใจที่จะบอกกล่าว ซูมซูมซูม ทว่าทันใดนั้นเองปรากฏเสียงแหวกฝ่าอากาศมาฉับไวและต้นกำเนิดเสียงก็เป็นทิศทางเดียวกันกับที่ต้วนหลิงเทียนหันไปมอง พวกมันมาช้ากว่าที่คิด ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงเบา คนอื่นๆรวมถึงโจจีที่กำลังเดินกลับขึ้นเวทีประมูลก็เร่งหันไปมองตามต้นเสียงด้วยสายตาระแวดระวังทันใดราวกับทั้งหมดกำลังจะเผชิญหน้ากับศัตรูใบหน้าผู้คนยังอดเผยความหวาดหวั่นออกมาเสียไม่ได้ พริบตาเหนือฟ้าทิศทางหนึ่งพลันปรากฏร่างห้าร่างปรากฏทั้งหมดถูกนำมาด้วยชายวัยกลางคนบึกทึนบึนทางแข็งแกร่งส่วนด้านหลังอีกสี่เป็นผู้ชราที่แลดูอายุราวๆ70 ปี อูเจียน ทันทีที่เห็นชายวัยกลางคนที่เหินร่างนำมาชัดถนัดตาหน้าโจจีเปลี่ยนไปทันใดเพราะรูปร่างหน้าตานี้หาใช่คนแปลกหน้าสำหรับมันแต่อย่างไร ที่แท้เป็นนายน้อยนิกายเจิ้งอู่ ไม่นานแขกผู้เข้าร่วมงานประมูลที่จตุรัสหลายคนก็จดจำผู้มาใหม่ได้ นายน้อยนิกายเจิ้งอู่หรือ อ้าวและที่ข้าได้ยินก่อนหน้าเล่ามิใช่ว่าถูกชายหนุ่มคนนั้นสังหารไปแล้วหรอกหรือ หลายคนที่ไม่รู้อดงุนงงเสียไม่ได้ คนที่พวกเจ้าเข้าใจและถูกสังหารไป ก็เป็นนายน้อยนิกายเจิ้งอู่เช่นกันประมุขนิกายเจิ้งอู่มีบุตรชายสองคนที่ตายไปก่อนหน้านั้นเป็นบุตรคนสุดท้อง ส่วนผู้ที่เพิ่งมานี้เป็นบุตรชายคนโต อ้อที่แท้เป็นเช่นนี้นี่เองว่าแต่นายน้อยคนโตผู้นี้ ไฉนถึงมารวดเร็วนักเล่า ข้าได้ยินมาว่านายน้อยนิกายเจิ้งอู่ผู้นี้เป็นผู้จัดการที่คอยดูแลกิจการห้างร้านทั้งหมดของนิกายเจิ้งอู่ในเมืองไท่ผิง ปกติแล้วก็ประจำอยู่ที่เขตที่พักส่วนหนึ่งในเมืองอันเป็นอาคารหลักของนิกายเจิ้งอู่ประจำเมืองไท่ผิงแห่งนี้นี่ล่ะ จากมาเร็วก็มินับว่าแปลกอะไร สตรีชุดแดงที่สังหารน้องชายของมันพลังฝีมือสมควรมีจำกัด หากแต่ชายหนุ่มชุดม่วงผู้นั้นสมควรเป็นจอมยุทธด่านพลังราชันขั้นที่7กระทั่งสูงกว่าข้าเกรงว่าครั้งนี้นายน้อยนั่นวู่วามเกินไปแล้ว กลับนำพาอาวุโสมาไม่กี่คน แทนที่จะรอให้ยอดฝีมือของนิกายเจิ้งอู่ลงมือ วู่วามเกินไปเผยข้าว่าเจ้าคงมิค่อยรู้ความแล้ว เจ้ามิรู้หรือว่านายน้อยอู่เจี้ยนผู้นั้น นับว่ามีอัจฉริยภาพในเชิงยุทธสูงส่งมันทะลวงผ่านขอบเขตพลังราชันขั้นที่7ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนู่น ยังได้เป็นวาที่ประมุขคนต่อไปด้วยซ้ำผู้คนถึงกับเรียกขานกันว่าประมุขน้อย อ้าวเหรอเช่นนั้นใช่พวกเรากำลังจะได้ดูชมเรื่องราวสนุกสนานแล้วหรือไม่ ผู้คนในจัตุรัสประมูลตระกูลโจเต็มไปด้วยความตื่นเต้นไม่น้อย เสียงสนทนาเริ่มดังระงมสายตาพวกมันไว้มองไปเรื่อยระหว่างชายผู้มาใหม่ทั้งห้าบนฟ้ากับคู่บุรุษสตรีในศาลาเดี่ยวด้านล่าง แน่นอนว่าจังหวะนี้ทั้งสองกลุ่มนับเป็นตัวเอกของเรื่องราวที่กำลังจะเกิด อู่เจี้ยน ประมุขน้อยนิกายเจิ้งอู่ จากบทสนทนาดดยอรอบต้วนหลิงเทียนย่อมรับทราบตัวตนของผู้มาใหม่ทันทีจังหวะนี้เขาถึงกับอดกล่าวพึมพำขึ้นมาด้วยความสงสัยเสียไม่ได้นี่ถ้าประมุขนิกายเจิ้งอู่รู้ว่าลูกชายทั้งสองของมันตกตายด้วยมือข้า มันจะเดือดดาลถึงขั้นไหนกันนะ พวกเจ้าทั้งคู่น่าเหรอที่กล้าสังหารน้องชายกับอาวุโสของนิกายเจิ้งอู่ของข้า ไม่นานหลังบรรลุถึงน่านฟ้าจัตุรัสประมูลอู่เจี้ยนก็ค่อยๆโรยตัวลงมาจากฟากฟ้าด้วยสภาวะประหนึ่งเทพสงครามสองตาจับจ้องมองมายังต้วนหลิงเทียนและเฟิ่งเทียนหวู่กล่าวถามเสียงขรึม ทว่าทั้งสองร่างในศาลาเดี่ยวไม่ได้นำพาอะไรกับคำถามทีท่าของมันแม้แต่น้อยต้วนหลิงเทียนค่อยๆดันองุ่นอีกเม็ดเข้าปากเคี้ยวงุบงับไม่กี่คำก็กลืน เทียนหวู่เจ้านั่งรออยู่นี่ก่อน ข้าไปจัดการมันเอง ต้วนหลิงเทียนบอกเฟิ่งเทียนหวู่ด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะลุกขึ้น และเดินออกมาจากศาลาเดี่ยวด้วยท่าทางสบายๆไม่รีบไม่ร้อนอะไร อะไร เจ้าคิดทิ้งนางไว้แล้วหนีไปคนเดียวงั้นหรือ อู่เจี้ยนที่เห็นภาพเรื่องราวด้านล่างก็อดแค่นคำเย้ยย่อออกมาเสียไม่ได้จะอย่างไรนางก็เป็นคนที่ฆ่าน้องชายข้าถึงนางจะมิได้ตกตายด้วยมือข้าแต่อย่าหวังว่านางจะรอดพ้นเงื้อมืออาวุโสของนิกายข้าไปได้ วันนี้พวกเจ้าสองตัวไม่ว่าหน้าไหนก็อย่าหวังว่าจะหนีรอดไปได้ อู่เจี้ยนถลึงตาดุร้ายมองต้วนหลิงเทียนสลับเฟิ่งเทียนหวู่ค่อยกล่าวออกด้วยความอาฆาต หนี ได้ยินคำของอู่เจี้ยนกล่าวออกมาน้ำไหลไฟดับต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งจะเดินออกมาจากศาลาเดี่ยวถึงกับอึ้งคนกระพริบตาปริบๆอู่เจี้ยนนี่มันคิดว่าเขาจะหนีงั้นเหรอ บนเวทีประมูลโจจีที่กลับมาถึงกลางเวทีแล้วก็มองเรื่องราวด้วยสีหน้าซับซ้อนอู่เจี้ยนมีอาจอย่างถึงพลังฝีมือชายหนุ่มผู้นี้ได้ออกเลยงั้นหรือ มันชัดเจนในพลังฝีมือของชายหนุ่มชุดม่วงคนนี้ดีเกรงว่าจะไม่ได้ไปกว่ามันกระทั่งความจริงแล้วชายหนุ่มผู้นี้อาจจะแข็งแกร่งเหนือมันด้วยซ้ำอย่างไรก็ตามมันก็ไม่คิดจะกล่าวเตือนอู่เจี้ยนแต่อย่างไร เจ้าเป็นพี่ชายของตัวไร้ค่านั่นเหรอ ต้วนหลิงเทียนที่ไม่ได้พุ่งร่างหายไปไหนดังที่อูเจี้ยนคิดเมื่อออกมาจากศาลาเดี่ยวแล้วก็ค่อยๆลอยร่างขึ้นมาอย่างไม่รีบร้อนกระทั่งเผชิญหน้ากับอูเจี้ยนกลางหาว จึงกล่าวถามออกไปเสียงเรียบ เฮ้อ อูเจี้ยนได้ฟังก็แค่นคำสบถดออกมาเสียงเย็นบรรยากาศรอบกลายคล้ายจะเย็นลงจนแช่แข็งผู้คนได้เพียงเห็นเช่นนี้ก็รู้ได้ทันทีว่ามันมีโทสะมากเพียงใด นี่เจ้าคิดจริงๆหรือว่ากับอีแค่เจ้ามาแล้วข้าต้องหนี ต้วนหลิงเทียนเหลือบมองอูเจี้ยนอย่างไม่แยแสมุมปากค่อยๆยกยิ้มกล่าวถามสีหน้าท่าทางเขายังคงสงบนักไม่คล้ายเหมือนผู้คนที่กำลังจะเผชิญหายนะเพศภัยอะไรแม้แต่น้อยทั้งจากวาจาที่กล่าวไม่คล้ายจะหวั่นกลัวอะไรอูเจี้ยนเลย รนหาที่ตาย เมื่อได้ยินวาจาไถ่ถามอย่างเสียดสีของต้วนหลิงเทียนลูกตาของมันก็ยิ่งเย็นลงทั่วร่างแผ่กลิ่นอายพลังเย็นเยือก มันคืออูเจี้ยนบุตรชายของประมุขนิกายเจิ้งอู่ความถือดีในตัวสูงล้ำเทียมฟ้า ตั้งแต่เด็กมันก็เผยอัจฉริยภาพในเชิงยุทธให้เห็นวัยย่างเข้า40 ปีสามารถบรรลุถึงขอบเขตพลังราชัน กลับกลายเป็นราชันยุทธผู้หนึ่ง วันนี้ผ่านมากว่า10 ปีด่านพลังของมันบรรลุถึงราชันขั้นที่7แล้วเรียกว่ามันสามารถกล่าวบอกว่าตัวเป็นเสาหลักของนิกายเจิ้งอู่ได้อย่างสมภาคภูมิ วันนี้มันพกพาความแค้นมาเต็มกระเป๋าหมายฆ่าล้างตัวอุบาทที่กล้าปลิดชีวิตน้องชายของมันอนิจจาไม่ทันได้ลงมืออะไรก็ถูกอีกฝ่ายกล่าววาจาเย้ยเยาะมันต่อหน้าผู้คนยังผลให้มันอับอายไม่น้อยนี่ทำให้เพลิงโทสะในใจมันมิอาจระงับไว้สืบไปได้แต่ประตุบลดปล่อยออกมา สู้มม พริบตานั้นเองทั่วร่างอูเจี้ยนปรากฏไอพลังดังเพลิงขาวทะลักทลายออกมาท่วมร่างปฐมพลังฟ้าดินม้วนวนป่วนปั่นวุ่นวายเร่งก่อปรากฏการสำแดงพลังท่ามกลางสวรรค์และโลก เงาร่างเสมือนจริงประหนึ่งมีชีวิตของมังกรดำปรากฏขึ้นมาหนึ่งตัวนำพาความตื่นตระหนกมาสู่ผู้คนด้วยฝีมือเบื้องล่างไม่น้อย พริบตาต่อมาเพลิงขาวที่พวยพุ่งพุ่งปานจะไม่ฟ้าก็เริ่มผสานเข้ากับไอพลังความลึกล้ำหลายชนิดก่อเกิดเป็นพลังธรรมชาติห้อมล้อมทั่วกายปรากฏการเหนือฟ้ายิ่งเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆครู่ต่อมาปรากฏหอกเล่มหนึ่งจากความว่างความยาวมองกันแล้วนับได้7 ชือ มือพุ่งคว้าหอกมาถือค่อยหมุนควงไม่กี่รอบส่งเสียงแหวกอากาศดังขวับขวับไอพลังหลั่งไหลถ่ายเทลงหอกเปิดเผยพลังอำนาจเพิ่มพูนจนตัวหอกกู่ก้องร้องกังวาน พริบตานั้นเองปฐมพลังเหนือฟ้าก็ปั่นป่วนยกใหญ่สิ้นความวุ่นวายในที่สุดทุกผู้คนก็แลเห็นเงาร่างสำแดงพลังสามังกรดำกับมังโบราณอีก1000กว่าตัว ตายเสีย ไม่รอช้าอะไรอูเจี้ยนคำรามลั่นพลังทั่วกายปะตุควบรวมสู่ปลายหอกร่างคนเสือกหอกพุ่งทะยานจี้ไปทางต้นหลิงเทียนฉับไวจนมองไปคล้ายอัศนีตัดฟ้า ปง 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 ทุกทิศทางที่ร่างอูเจียนทะยานผ่านปรากฏเสียงแตกออกของอากาศปงปังมวลพลังมหาศาลยังก่อเกิดเป็นคลื่นลมรุนแรงซัดกวาดออกทั่วสารทิศลมยังม้วนตลบจนกลับกลายเป็นพายุซัดออกไปโดยรอบ พริบตาประหนึ่งหามรสุมจัตุรัสประมูลคละคลุ้งไปด้วยธุลีคลีข้าวของน้อยใหญ่เริ่มปลิดปลิว อย่างไรก็ตามแขกที่มาเข้าร่วมประมูลทั้งหมดไม่มีใครหลีกหนีความป่วนปั่นนี้กระทั่งไม่นำพาฝุ่นผงรวมถึงเก้าอี้ทั้งกระโจมอะไรที่ปลิดปลิวสองตาเพียงจับจ้องมองเรื่องราวกลางฟ้าไม่วาง พวกมันรับทราบดีว่าภาพเรื่องราวอันน่าดูชมกำลังจะอุบัติ อูเจียนอันเป็นราชันยุทธขั้นที่7กำลังจะปะทะประมือกับชายหนุ่มชุดม่วงที่คาดว่าสมควรอยู่ในขอบเขตพลังราชันขั้นที่7ดุจเดียวกัน ประมุขน้อย การลงมือจู่โจมของอูเจียนนั้นกระทันหันเกินไปทั้งรวดเร็วเกินไปจนเหล่าชราทั้งสี่ด้านหลังไม่อาจติดตามได้ทันกว่าพวกมันจะรู้สึกตัว นายน้อยของพวกมันก็ลงมือออกไปแล้ว ตอนนี้พวกมันไร้หนทางเลือกอื่นใดจำต้องกัดฟันปะทุพลังซัดกระบวนท่าออกไปเพื่อหนุนเสริมถึงแม้พวกมันจะรู้สึกไม่มั่นใจอะไรก็ตามที เพราะหากจะว่ากันถึงระดับพลังฝีมือแล้ว พวกมันทั้งสี่ไม่มีใครมีพลังฝีมือเหนือกว่าอูเจียนเลยอนิจจาผู้ใดใช้ให้พวกมันเป็นอาวุโสของนิกายเจิ้งอู่เล่า นายน้อยพวกมันลงมือหรือพวกมันจะยืนชมดูอยู่เฉยๆได้ สู้มมม ในขณะที่อูเจียนและชายชราทั้งสี่ปลดปล่อยกระบวนท่าสังหารออกมาหมายดับชีวิตต้วนหลิงเทียนนั้นอยู่ๆร่างต้วนหลิงเทียนที่ถูกกลุ่มรุมกับอันตรธานหายไปในพริบตาคมศาสตราทั้งห้าได้แต่จั่วลมดังขวับ เร็วยิ่ง จังหวะนี้ผู้คนทั้งจัตุรัสประมูลถึงกับอื้ออึงสองตาเบิกกว้าง